อ๋อไวเกิน
เครื่องกลางอยู่ไหนโน่ผมไป
ปั่น
เอาละ
ปั่นเครื่องกลาง
มันรู้
กัน
หน้าบ้าน
ดีแล้วมันรู้ดีไงกูก็ถอดโทเทมไงโทเทมอยู่บนนะครับบนซ้ายอยู่ตรงแมส แอล ที
แมสเอลที
เอ้ย แอล ทีสองแมสเลยเหรอ
แมสเอลที
บนซ้ายบนซ้ายโอ้
เฮียมากเลย ผมก็จะไปปั่น มันไล่ไหม
ไอ้แกะไปไล่ไล่ไล่แกะได้นะ
เลย แกะได้กำลังไปแกะ
กูหนีไล่ที่อ่ะ
โอ้ปล่อยโดนแล้ว
แมสเอลทีบนซ้าย
กลับไปทีกูน่าจะโดนจึกว่ะ
แมสเฮีย เจอละ
แกะได้ปะ
แกะได้
ใช่ใช่ใช่แกะก่อนอ่ะใครยืนใครยืนมองเครื่อง
เฮ้ยใครลากมาโอ้โห
ไม่ไม่ได้ลากไม่ได้ลากไม่ได้ลาก
อ๋อโอเคโอเค
แกะอยู่แกะอยู่
งั้นปั่นต่อ
อือฮึ
แล้วโดนมันวางโดนโคตรน่าเกลียดเลย
มันจะคุมเครื่องตรงนี้ครับสามเครื่องที่อยู่ตรงหน้าบ้าน
ใช่
ต้องปั่นออกนะ
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึงรู้ดีจังวะกูจะจุกเด็กอ่ะเฮ้ย
อืม
ผมแก้โดนให้อยู่
อ่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ทันไงกูไม่ทันไงกูจุกเด็กทันไง
อืม
โอเค แก้โดนก่อนดีกว่า
แก้โดนให้ละ ปั่นเครื่องกลางอยู่
อะไรอ่ะ
มันจะคุมเครื่องกลาง
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เอาแล้วไงกูพับเลยเนี่ยกูติดโดนแล้วกูพับเลย คือไปจุกเด็กต่อ เอาไงอ่ะ
ได้ตรงไหนครับ
ข้างบนครับ
อ๋อผมเจอแล้ว เอาไปบล็อก
บ้านบ้านเล็กมีเครื่องไหม
วิ่งมาประตูอีกฝั่งหนึ่งเขียนไม่ทันเฮีย
บ้านเล็กมีเครื่อง
เว้ย
เออบ้านเล็กมีเครื่องว่ะ
มันเห็นมันเห็น
ไล่ผมต่อ ตีสุดปะตีสุด เว้ย เจ็บฟรีเลยกู
ไปเลยไปเลยไปเลย
กลับไป ขอโทษ
ไม่ได้ไม่ได้ ข้างบนยังไม่พังนะไม้อะ
ครับผม
ยังไม่ได้เล่นไม้สักแผ่นเลยเอ้ยเล่นไม้แผ่นเดียวตรงข้างๆบ้านใหญ่พังไปแล้ว แผ่นเดียว
แผนตรงกลาง
ข้างบนยังไม่พังจุกเด็กนะเล่นได้อยู่จุกเด็ก แต่ต้องมี balance อะจุกเด็กอีเทียเนี่ยมีของเล่นนะ
มาปะ ครับผม
ไปไปโดนเทมไฟ
คนเดิม คนเดิมแน่จุดแน่จุดจุดตรงตัวเทมไฟ ฮิวเลยนะลงมาแล้วฮิวเลยนะ เดี๋ยวผมจะแลกเลือดหมอทำ quest หน่อย
ระเบิดบอยไปแล้ว
จุดโทเทมไฟใช่ไหม
ผมไปแกะนะผมไปแกะเออหน้าจุดแล้วผมไปแกะ
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
เออว่ามันไป ไม่รู้ไม่รู้ผมติดของเล่นผมมองไม่เห็น
เจอผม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 
นะครับ
โอเคโอเค
โดนไอ้เหี้ยเอ้ยแมงแมสที่เหี้ยมากเลย
ไม่แล้ว
ไม่มีที่โดด มีแค่รถรถเมล์ รถเคน
มาผมต่อมา
ไม่เอาไปเอาคนปั่นไป
จุด
มาเอา
เอาคนปั่น
ตามอยู่มาตามอยู่มาตามผมอยู่
ปล่อยโดน
ไม่ตามไม่ตามไม่กล้าไปเอาปะ
กลับมากลับมาเหมือนจะอุ้มเปิดตู้เปิดตู้เช็ค
มัน ยังมันจุดโทเทมจริงไง มึงจุดถูกแกะเท่านั้นแหละไอ้ที่อ่ะ
แก่แล้วใช่ไหมสวย มีของเล่น
อันนี้มันตัวเดิมไหมเนี่ย
เจอไหมน่าจะตัวเดิม
มามาโทเทมมาโทเทมพังมาโทเทมพัง
แป๊บแป๊บแป๊บผมกำลัง
คนมีคนช่วยไหมมีคนช่วยไหม
เอาวางโดนสองโดนพร้อมกันนะอ๋อแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะทีนี้มึงมึงวางโดนสองโดนพร้อมกันแล้วไงอ่ะกูเข้าเลยกูเข้าไม้เลยแล้วกูเจ็บเลย
คราวนี้ไม่ใช่ด่านไวเคิลแถมเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะน่าจะชนะแล้วมั้งเนี่ย
ฮิวได้ครับพี่
ไปไปไปช่วยอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะปั่นกับเพื่อนก่อน เดี๋ยวผมก็ฮิว บอกกูทีว่าโดนมันรี ผมไม่ได้ยินเสียงหัวใจนะพี่ชาย
ไว้ผมกันให้นะ
เดี๋ยว ผมได้ยินทุกอย่าง
พี่ดูผมเดินดิพี่ผมเดินเป็นเต่าแล้วไล่ผมต่อ
อุ้ย
อะไรเลยเนี่ย
ล้มได้ล้มได้ทีนึงครับผมอะโอ้โหเฮียแม่งมันไปเดินที่นี่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาได้
ไม่ต้องแก้นะ โดนปล่อยไปเลยตรงนี้
ครับผม
อุ้ย
วันนี้มันยังไงวะถ้ามันกดอะไรไม่ค่อยแม่นเลยอะ
อุ้ยอุ้ย สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ
นั่นแหละต้องใส่เกมน่วงมั้งจะเป็นลดภาพลงหน่อย
ตรงไม้ใช่ไหม ตรงไม้ใช่ไหม วิ่งไปแล้ว
ไม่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 แล้วไงก็ไม่ทันพี่แล้วตรงไม้ไงก็ไม่ทัน
ครับผมผมแกะตัวที่ไฟเลยนะ
แกะแกะเลยโทเทมผมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันของใครก็ไม่รู้
สองเพจแล้ว
เนี่ย ถ้าเล่นเซตนี้มันสามารถใช้ได้หรือ น่าจะมาจุดในไม่ช้า
ก็จุดก็จำโทเทม
ต้องปั่นต้องปั่นบ้านใหญ่นะ ต้องปั่นบ้านใหญ่ เจอ เจอ ไล่ ไล่เมก ไล่เมก
ไม่ได้ไม่ได้เม็กไม่ใช่เม็ก
เมกไหน
เมกสองคนเลยดิ
ไม่ใช่ผมเล่นอะไรล่ะ
อะไรล่ะเหรอ
อ่าแลกเลือดต่อหรืออะไร
เล่นเข้าไป
ขอทำ ขอทำ quest หน่อย
เล่นเข้าไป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 
แลกเรือแล้วก็มาอยู่ที่ผมอ่ะ ผมอยู่ตรงเครื่องตรงรถเคนเมื่อกี้อะรถที่ว่า
ขอติดห้ามฮิวอ่ะ
ติดห้ามฮิวอยู่
จูอะ โอเคครับ
โอ้ยโอ้โหนิดเดียวเองอะเออ
ถ้าปั่นน้ำบนปั่นน้ำบนก็ได้นะพี่
เอาได้ได้ได้
ปั่นบ้านใหญ่ได้
ไปไป
ไปไหนเอ่ย
ว้าวโหวางโดนโคตรน่าเกลียดเลยไปแมสพี่
ผมไม่ได้ยินเสียงนะบอกด้วยนะว่าอยู่ตรงไหน
แมสแมสแมสแถวบ้านเล็กอะ
ผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงมาบ้านใหญ่ได้
จะไปจุดมันจะไปจุด
กลับกลับมาบ้านกลับบ้านใหญ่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 
มันจะไปจุดโทเทมแน่นอน
มาแล้วนะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอยู่ชั้นแรกแล้ว
ผมปั่นต่อนะ
โอ้ยเหี้ยเห็นกูอีก
มีใครช่วยไหม
เต็มพอพอสองเฮ้ย้
อุ้ยโอ ยไม่ได้ยินเสียง
โอ้ย
เนึกว่าไล่ต่อ เว้ย ไม่เป็นไร ทางเทพเด็ก
ไปมาช่วยมาช่วยนี่หน่อย
เอา ทำหน้าต่างไอ้เหี้ยเอาเอายังไง
ช่วยช่วยไปคืนนี้เสร็จกันแล้วเดี๋ยวหิวให้ ช่วยปั่นหน่อยช่วยปั่นหน่อย
ผมว่าคนเดิมแน่เลยผมว่า
ขอโดเทมไฟตรงไหนอะพี่พี่จำได้ไหม
เออโทเทมไฟตรงแมททึบครับแมททึบตรงกลางระหว่างบ้านเล็กกับบ้านใหญ่ วิ่งตรงไปตรงไป เหี้ย เดี๋ยวมันมันเปลี่ยนมุมมองให้ผมอยู่ เห็นยังโอเคนั่นแหละ
อยู่ได้เหรอ อืมหิวอากาศเลย
เออผมไม่เห็นมันนะมันหายไปไหนไม่รู้
นั่นดิผมก็หามองอยู่
ไปไปตรงกลาง ตรงกลางแล้วยืนเก๊ก
โอ้ย
<laughs>
ยืนเก๊กแล้วกลับมาบ้านใหญ่
มาดึงได้ไหมคนหนึ่ง
เขาฮิวกันอยู่
ดึงให้ ไป
มันน่าโดนโซนละ
น่าเกลียด
ตามเครื่องติดกัน ต้องปั่นบ้านใหญ่ ชั้นสอง ไว้ โทเทมผมน่าจะอยู่ฝั่งนู้น อย่าเพิ่งแก้โดนผมจะตายแล้ว
โอ๊ยมันกลับมาไล่ต่อ
โอเค
ดึงได้ไหมน่ะ
ดึงได้ดึงได้ แล้วติดอันนี้ด้วย
มากำลังไปบ้านมากำลังไปบ้าน
ฉีกออกเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันไม่ได้ขึ้นไปมันลงมา
อืม
อีกเครื่องเดียวเอง ตัวเฮี้ยนี่วางโดนในส้นตีนมากอะ
คุณเอ็กมาฮิวก่อนไหมคุณเอ็ก
อยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่
เออพี่มันมาพี่มันมาพี่มันมา
เฮ้ย
ผมไปช่วย
ฮ่า
อย่างน้อยเควสกูก็เสร็จแล้ว ปั่นนะปั่นคนหนึ่งนะ
ผมไปช่วยนะ
มาบ้านเล็กนะมาบ้านเล็กนะมามาบ้านเล็กนะ
มาเลยใช่ไหมโอเค มามามานี่
โอ้บางวางโดนตรงขึ้นบันไดเลยเฮีย
ไอ้
เนี่ยโดนผมปั่นชั้นสอง มาแล้วบอกด้วยนะ
ปั่นต่อ
มาปั่นชั้นสองมาปั่นชั้นสองสุดหล่อสุดหล่อมาปั่นชั้นสองครับ
นี่ครับผม
เออผมไปทั้งสอง
วิ่งมาวิ่งมา
ไม่ได้วางโดรนใช่ไหม ไม่โทเทมไฟเหรอ
ผมไปช่วยนะ
โอ้ยโหโดรนแม่งมา
ผมมีเพิร์กช่วยอยู่ มาบ้านใหญ่ถ้าจะ
มาเหรอ
อยู่ตรงไหนเล่นอยู่ตรงไหนคุณเอ็ก
เล่นเล่นอยู่ แอล ที ตรงกลางครับ
โอเคเจอแล้ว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 ล้มล้มหน้าต่างน่าจะล้ม
ล้ม เฮ้ยยัง
ไม่เจอผมที่หมายไม่เอาไม่เอาทิ้ง หลุดไหมหลุดแน่เลยแบบนี้
น่าจะหลุด
ฮิวฮิวฮิว ระวังนะครับคนปั่น
ครับผม
ได้พี่
หลุดได้ไงวะ งานบ้านเล็กไปแล้วนะตัวบ้านเล็กอะไปหมดละ
ให้ผมแกะ ให้ผมแกะโทเทมผมไหม
ปั่นคนละเครื่องไปเลยเพราะมันใจโซนไม่ได้
เฮ้ยมันเดินผ่านผมไปโอ้โหวางโดนอีกต่างหากห่าเอ้ย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นกวนตีน
มันจะ
ปั่นกวนตีน
มันพับซูเปอร์ซูเปอร์ไป ไปไหนไม่รู้ไปไหนวะ
จะดูให้ว่าลงลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ลงมา มา
ถ้าเจอ
ลง
ตรงกลาง
มัน
ไปกลางแบบ
มาตรงกลาง
เย้เดี๋ยวเตรียมวิ่งมาประตูเนอะเดี๋ยวเตรียมวิ่งมาประตูเนอะเปิด
ปั่นไปนะปั่นไปปั่นไปปั่นไป ครับผมครับผม
ตรงที่ผมตรงตรงประตูตรงเครื่องเสร็จอะครับกำลังผมจะเปิดรอเดี๋ยวดูเลยเครื่องเสร็จตรงไหน
ไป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 เมกโทมัสนะ ปั่นให้เสร็จเลย
ได้ได้ได้
จุ่มเลย
เอาเพื่อนปั่นระเบิดเหรอ
มาเมื่อกี้ระเบิดนิดหน่อย
อ้าวชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบอันนิดเดียว
ต้องซ้อนแล้วต้องซ้อนแล้วแบบนี้ต้องซ้อนละ
มาเลยมาเลยมากระทืบมากระทืบเครื่อง เดี๋ยวผมพามาเล่นเดี๋ยวผมพามาเล่น
โอเค
มันไม่เล่นมันไปไหนไม่รู้
เฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่อง
บนหาอยู่
อยู่ไหนเนี่ย
เข้าเครื่องปั่นชั้นสองหน่อย
อ่านทั้งสองอยู่พี่
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
โอเค ห่วงเครื่องนี้มาก
อยู่ตรงอยู่ตรงกลางนะ
โอ๊ย
โอ้ยตกใจหมด
อะไร
เพราะตอนนี้ที่ระแวงอยู่เนี่ยมามามาเครื่องประตูตรงเครื่องเปิด
ไม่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 ไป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 มันมาแน่มันมาแน่มันมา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 
มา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 เครื่องมามาเครื่องเครื่องเสร็จมาเครื่องเสร็จ
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วมันไม่เห็นอะไรหรอกมั้ง
เจอผมเจอผมเจอผมเปิดประตูอีกฝั่งนะเปิดประตูอีกฝั่ง
โอเคครับ
กำลังกำลังไปกำลัง
เมกไปเมกไปไปผมลากไปกลางแมปผมลากไปกลางแมป
อ่า
ไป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 เปิด
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่เลยผมลากไปกลางแมป
ผมเจ็บจังเลย
ตัวเทพไฟว่ะ ว่าไม่ใช่แล้ว
วันดาวโนโนวันป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
โดน อุ้ม หรือเปล่ายังไงถือโดนอยู่ อุ้ม ไปฉายไฟยาส่วน โอ้โห
โอ้โหซอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งซ่องว่าง ออกเลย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 รีบออกชนะได้คือชนะครับ ไม่ทัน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  เฮ้ยทันนี่หว่าทันนะ
ทันไหม
ทันทัน
เมื่อกี้ว่ามีโท
หลุดสวย
ไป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 
โทเทมสีแดงอะโนวันหรือเปล่า
วิ่งเลยบล็อกบล็อกบล็อกหนุ่มๆมาบล็อกหนุ่มๆมาบล็อกกำลังวิ่งไป
มาหน้าประตูหน้าประตูเร็วเร็วเร็วใครอะ
เร็วเร็วเร็วมาบล็อกมาบล็อกคนไม่เจ็บอ่ะคนไม่เจ็บอ่ะมาบล็อก
ได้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 
มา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 
สวย
สวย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 
สวยงามสวยงามสวยงาม
มาโยกอย่ามายุ่งครับ
ออกเลยออกเลยสวยสวยสวย
อ๋อ แล้ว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  <chuckles>
ไอ้เหี้ยสกอมเมอร์ชั่นรอดสี่